โอเคนะครับ ตอนแรกครับตั้งใจมาทำคลิปแบบนี้วาดรูปตามรูป AI พอดีอ่ะอันนี้เป็นเสื้อนะครับ พอดีต้องวาดรูปเสื้อนะครับ ให้คนรู้จักแล้วกันนะครับ ก็ได้เลยตั้งแต่ว่าจะทำคลิปแบบ ลองวาดตาม AI อยากจะสักครั้งนะครับว่า AI แล้วไปเรื่องมาแล้ว แล้วไปลบคลิป ตอนแรกเลยมันชื่อเปล่าๆอ่ะแล้วก็ตั้งแต่ตอนเริ่มทำเลย แล้วไปลบคลิป ตอนนี้ก็เลยต้องเนี่ย ตอนนี้มีรูปที่วาดไว้แล้วแต่ยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็ไปได้เยอะแล้วเหมือนกันนะเซ็งเลย โอเคอย่างนั้นผมให้ดูอะไรนี่ นี่นะครับ รูปที่ตั้งใจจะวาดนะครับ ไม่รู้แหละเห็นไม่เห็น นี่ นะครับ คืออันเนี้ยไปเอารูปน้องคนที่รู้จักนะครับใส่ใน AI แล้วก็หลาย ๆ แอปนะ AI หลาย ๆ แอปเลยบอกเลย แล้วก็ได้ เลือกมาละแอปเนี้ย รีช็อตหรืออะไรไม่รู้แหละ มันได้เป็นรูปเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่า ผมอยากวาดรูปนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใช่สุดสำหรับผมนะที่ได้มานะครับ แล้วก็เลยว่า เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ แต่รูปที่วาดตั้งใจว่าปลายผมตรงนี้จะปิด แล้วก็เป็นผีเสื้อบินไปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ต้องโทษจริง ต้องจริงตั้งใจว่าจะเริ่มอ่ะเอางี้ต้องบอกก่อนนะ ผมเป็นคนที่ไม่ได้วาดรูปเก่งอะไรมากนะครับ พอได้นะ แล้วการเลือกวาดจาก AI อยากลองเหมือนกันว่าถ้าเราวาดจาก AI มันจะผมไม่ถนัดรูปคนด้วยเอาจริงๆอ่ะ การ์ตูนยังพอง่ายกว่านะก็เลยเลือกเป็น AI มันจะได้ดูเป็นการ์ตูนกึ่งคนนิดนึง แล้วก็ เอาแหละอย่างมากผมว่าผมตอนนี้ทำอะไรใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วอย่างมากเดี๋ยวปรับโครงหน้าปรับอะไรก็น่าจะใกล้ๆเคียงอันนี้แหละมั้ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแล้วก็ เซ็งเปิดไปลบคลิปนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับ ผมว่าไปได้ถึงตรงนี้ละ นี่ครับ ก็เอาจริงอ่ะ ก็ไม่ค่อยก็แค่ พอมีเคล้านะแต่ว่าอันนี้คือปรับโครงหน้าเฉยๆนะยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ผมลงสีไว้คร่าวๆก่อน เดี๋ยวจะปรับขาวปรับ แล้วก็มีลายเส้นตามขอบตาขนตานะครับ ตามเส้นตามคิ้วอะไรพวกนี้ นึกออกไหม ปากนี่ก็ต้องทำใหม่นะครับ เพราะว่า แต่ผมว่าเอาว่าใกล้เคียงมั้ง นะ เอางี้ผมอะไม่ได้เก่งมากนะครับ ต้องบอกว่า อันนี้ใช้สีเพ้นเสื้อนะครับ นี่ตานี้ยี่ห้อนี้ ผมชอบยี่ห้อนี้เป็นพิเศษนะครับ ราคาก็ถือว่าไม่แรงมาก แล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ สีไม่แข็งนะครับ แล้วก็ ซักได้สบายบือนะครับ ถ้าใช้สีอะคริลิกจะแข็งหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ เหลือปรับสีโคนทั้งโคมทั้งหน้าเลย ตอนนี้นี่คืออย่างนี้เอางี้ตอนแรกมันเป็นขาวๆใช่ไหมแล้วผมเป็นคนที่ต้องไม่ตีเส้นอย่างเงี้ย ไม่ตีเส้นโครงหน้ายุ่ง แต่เที่ยวเนี้ยก็คือ เดี๋ยววาดโครงหน้าไม่ได้ก็เลยต้องลงขาวก่อน สังเกตตรงนี้จะมีขอบขาวๆคือลงขาวเพื่อล็อกช่วงโครงหน้าแรกแล้วก็ วาดตานะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเพิ่งจะมาอันนี้ทำเมื่อคืน แล้วก็วันนี้เพิ่งจะมาเริ่มทำส่วนที่เหลือ เริ่มปรับสีให้มัน มีเบาเข้มนะครับตามโครงหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะใส่ผมแล้วตรงเนี้ยน่าจะไม่มีผมให้ แต่น่าจะเป็นแบบ เหมือนกับผีเสื้อแตกบินออกไป นะครับผมตั้งใจว่าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละคิดว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะ เดี๋ยวพอปรับโครงหน้าเสร็จแล้วไม่รู้จะเป็นไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะเพราะคิ้วพวกนี้เนี่ย ต้องเติมให้เข้มต้องเติมเนี่ยตามเนี้ย เอามาลองดูกันว่าผมจะไปได้ถึงตรงไหนไม่รู้นะ ใกล้เคียงมากที่สุดได้แค่ไหนไม่รู้เพราะขอบคางตรงนี้ก็ยังไม่เหลี่ยมมากเท่ากับรูปนะ อันนี้จะกลมไปนิดหรือเปล่าไม่รู้ผมอยากให้มีเหลี่ยมนิดนึงน่าจะต้องปรับ โค้งออกไปอีกสักหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตัดตรงนิดนึงนะครับไม่มีหู เอาแหละเดี๋ยวมาดูว่าผมจะปรับได้แค่ไหนไม่รู้นะครับ ก็ความตั้งใจอย่างนี้คือทำคลิปลองวาดตาม AI ดูว่าจะวาดได้มากแค่ไหน นะครับแต่เอาจริงๆผมว่าถ้าทุกคนฝึกอ่ะมันน่าจะได้นะครับผมไม่ได้เก่งนะผมเป็นมนุษย์เป็ดครับทำได้หลายๆอย่างแค่พอดีพอดีไม่ได้แบบโอ้โหแบบ เป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ย เรียกว่าพอทำได้แล้วกันนะครับมาลองดูกันนะครับ ครับจริงๆตรงนี้อยากจะใส่เพลงนะแต่ก็ขี้เกียจไปหา เพราะว่าเพลงมาใส่ในคลิปมันก็จะ ติดลิขสิทธิ์อะไรยุ่งยากนะครับจริงๆแล้วก็อยากหาทำคลิป นอกจากแบบจะลองทำแบบ AI อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ อยากจะลองทำอย่างอื่นบ้างนะครับที่ไม่ใช่รีวิวสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ พูดคุยกับผู้คนเรื่องอื่นบ้างนะครับแต่ก็อันนี้เป็นหนึ่งอย่างที่อยากจะลองนะครับ แต่ในความคิดคิดว่าไม่น่าเหมือน ถ้าเขียนในกระดาษน่าจะได้ใกล้เคียงกว่านี้หรือเปล่าไม่รู้นะหน้านะแต่ตัวผมหรือตัวอะไรเงี้ยอาจจะได้มากกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เขียนบนผ้ายากกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็เอาแหละไม่ได้โทษว่าอะไรเงี้ยนะตอนนี้กำลังพยายามปรับสีของโครงหน้าอยู่นะครับว่า เราจะ ปรับได้ดีแค่ไหนนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าสุดท้ายแล้วจะปรับได้มากน้อยยังไงนะครับก็พยายามอยู่นะครับเท่าที่ตาเห็นนะตาเห็นนะ ตาคนอายุเยอะๆเห็นนะก็ประมาณนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่า สุดท้ายแล้วมันจะได้ใกล้เคียงมากแค่ไหนนะครับมาดูกันแล้วกันนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็พยายามเติมนะครับ เติมคิ้ว เติม ปกติจะวาดช่วงตอนเย็นๆกลางคืนนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องมาวาดกลางวัน เพราะว่าแสงมันดีกว่าชัดเจนกว่านะ ด้วยสายตาผมว่ากลางวันน่าจะปรับตัวสีโครงหน้าได้ดีกว่าหลอดเสียงแสงหลอดไฟนะครับ ก็พยายามใส่เงานะครับเห็นปะตามจมูกตามอะไรเงี้ยเนี่ย เอาจริงอ่ะไม่ถนัดจริง แต่ก็พอได้นะ มันคล้ายๆลงสี
โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยจะว่าเหมือนคงยากอะ <laughs> แต่ก็โอเคนะครับผมถือว่าโอเคแล้วนะ คงไม่ทำอะไรให้มากไปกว่านี้นะครับ นี่ ก็เอาไปไม่รู้ว่าอ่ะเอาเป็นว่าผมว่าคงใกล้เคียงมั้ง ใกล้เคียงแล้วอ่ะ อาจจะไม่เหมือนมากนะ แต่ก็ถือว่าได้ อาจจะปรับตรงนี้อีกเล็กน้อย แต่น่าจะปรับทีหลังละนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเส้นผมน่าจะยากตรงเส้นผมหรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จะทำแบบเขาได้หรือเปล่า ผมแบบเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นไง <laughs> แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นผีเสื้อบินไปนะครับ ผมน่าจะอยู่แค่ช่วงนี้ จะทำแค่ช่วงนี้ และตรงนี้จะเป็นเบอร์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 และเป็นผีเสื้อบินไปนะครับ แล้วลองดูว่าจะได้แค่ไหน ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ครับ ก็อย่างที่เห็นนะ สุดท้ายแล้วผมว่าผมอะไม่เหมือนแบบ AI เลยตัวผมมันนะ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดเป็นกระดาษอะมันจะง่ายกว่า เพราะผมจะวาดล็อกเส้นผมเป็นล็อตๆเหมือนในรูป AI ได้นะครับ แต่พอวาดจริงแล้ว พอมันเป็นเสื้ออย่างเงี้ยมันเขียนผมไม่ได้เขียนก่อนด้วยไง คือผมก็เอาพู่กันลงเลย ไม่ได้ล็อกไว้ ก็เลยรู้สึกว่า มันคงได้ประมาณนี้ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าเอาตามนี้แหละ ไม่เหมือนก็ไม่เป็นไร ถือว่าถึงจะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุดท้ายแล้วมันภารกิจมันจะสำเร็จจริงไหม หรืออะไรเงี้ยก็แต่ก็มีความสุขนะ ได้วาดอะไรแบบนี้ครับ ก็วาดลงกระดาษมันเหมือนเอาวางไว้เฉยๆไม่ได้ใช้ทำอะไร วาดลงเสื้อให้ผู้คนก็ที่รู้จักก็รู้สึกมีความสุขไปอีกแบบนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นส่วนของการวาดผมเสร็จแล้ว แล้วก็อย่างที่ผมบอกผมอยากจะทำตรงนี้มันเป็นผีเสื้อไปนะครับ แล้วจริงๆตอนแรกเหมือนจะวาดผมกว้างไปนิดนึง ก็เลยจำเป็นต้องตัดขอบตรงเนี้ยฟ้าๆมันทั้งอันเลยนะครับ ก็เพื่อให้ผมมันแคบลงมานิดนึง รู้สึกเหมือนมันจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ก็เนี่ยแต่ประมาณนี้
โอเคนะครับ ขอตั้งกล้องแนวนี้แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็
มาถึงตอนผมเสร็จละงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่า เอาจริงอะ ถ้าเอาแบบเหมือน AI ตอนแรกที่ผมตั้งใจอะครับ คือไม่สำเร็จนะต้องบอกเลยว่าไม่สำเร็จ คือฝีมือผมอาจจะไม่ถึง หรือถ้าวาดในกระดาษ แล้ววาดรูปก่อน แล้วค่อยระบายสีอาจจะได้ อาจจะได้นะ แต่ว่า ตัวโครงหน้าผมว่าไม่น่าได้ นะผมว่าไม่น่าผมจะทำได้ให้เหมือนนะ เดี๋ยวเอาให้ดูรูปอีกทีนะครับ เพราะว่า เอางี้ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบ วาดรูปตาม AI อ่ะผมบอกเลยว่าผมแพ้ ผมพลาด แป๊บหนึ่งนะผมเอารูปให้ดู นี่ แป๊บหนึ่งนะผมซูมให้นี่ หน้ามันจะประมาณอย่างนี้ นะครับแล้วผมก็วาดเอาได้ประมาณแค่นี้ เอาจริงอ่ะถ้ามีปากกาดินสอร่างกำหนดอย่างเส้นผมหรืออะไรเงี้ยก่อนน่ะ น่าจะง่ายกว่านี้สำหรับผมนะคือผมไม่ได้เก่งนะผมบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆหรือว่าใครที่บอกโหเก่งเยอะผมแค่พอวาดได้แล้วก็ อยากจะลองทำว่าถ้าเราวาดตามไอ้อะไรนะ ตามไอ้ AI อ่ะเราจะวาดได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ แต่เอาจริงถ้าถามว่าถ้าไม่สน AI อ่ะผมก็ถือว่าโอเค นะครับ น้องคนที่ผมวาดเนี่ยที่ให้เนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าสัก 20-30% มีความคล้ายอยู่ <laughs> มีความคล้ายอยู่เล็กน้อย นะครับ แล้วก็ มาได้ประมาณแค่นี้ประมาณนี้ ไม่ถนัดจริงด้วยแต่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับก็วาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวดูพอดีต้องถ่ายเป็นแนวนี้นะเพราะว่าขาตั้งกล้องอ่ะมันหักแล้วมันได้เป็นแนวตั้งนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนึงนะแล้วผมก็นี่ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูเดี๋ยวแขวนให้ดูนะครับแล้วข้างหลังเป็นแบบนี้ ข้างหลังผมเขียนแบบนี้ Sweet Smile นะครับนี่คือข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมแขวนให้ดูแป๊บนึง เนี่ยครับเดี๋ยวนะ นี่ สุดท้ายแล้วผมวาดได้ประมาณนี้ นะครับ ก็ ประมาณนึงอ่ะคือสีในกล้องกับสีความเป็นจริงที่เห็นก็ไม่ใกล้กันครับ สีหน้านะหมายถึงตรงหน้าครับ ก็ประมาณนี้แหละครับก็คงทำได้ประมาณนี้ยังไงก็ถือว่า challenge นี้ผม ทำไม่สำเร็จนะ ผมถือว่า ยังห่างไกลจาก AI อยู่แต่ถ้าแบบวาดบ่อยๆไม่แน่นะครับไม่แน่ถ้าไม่ได้วาดบนเสื้อบนกระดาษอาจจะง่ายกว่านี้นะครับแต่ก็ยังว่าฝีมือ ได้แค่นี้จริงๆนะครับโอเคนะครับผม